ZTV.
ตอนนี้เอ๊อยู่ที่ RISU Cafe and Grill ค่ะ ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่มีความร่มรื่นมากๆ มีทั้ง indoor ที่นั่งอยู่ตรงนี้และ outdoor ด้านนอกนะคะ แบบเป็นสวนกว้างโล่งโปร่งสบายมากๆ แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำค่ะ เด็กๆ สามารถมาว่ายน้ำเล่นได้เลยนะคะ ส่วนอาหารเขาจะเสิร์ฟเป็นอาหารจานเดียว อาหารทานง่ายๆนะคะ รวมถึงเป็นแบบอาหารฟิวชั่นต่างๆ อีกด้วย แล้วก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มเบเกอรี่หลากหลายเมนูไว้คอยให้บริการ วันนี้เราจะมาชิมกันวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ ประเดิมอย่างแรกค่ะคุณผู้ชมเป็นพิซซ่าที่นี่มีพิซซ่าหลากหลายหน้า วันนี้เอเลือกมาเป็นเม็กซิกันพิซซ่านะคะ ก็จะเป็นไก่เม็กซิกันกับชีสแบบแน่น ๆ เลยล่ะค่ะ ทานไปคำแรกค่ะคุณผู้ชมต่างจากที่อื่นเลย เพราะว่าจะมีความหอมของกลิ่นเครื่องเทศค่ะ และที่สำคัญแป้งเขาเป็นแป้ง homemade ที่แบบอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมมันต่างจากพิซซ่าที่เราทานเลย มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เมนูอย่างต่อมาค่ะ เป็นมาซาลาไก่นะคะคุณผู้ชมอันนี้นะคะ ต้องบอกว่าพิเศษตรงที่เขาหมักเครื่องเทศกว่า 10 ชนิดนะคะ มีหอมใหญ่มีมะเขือเทศต่างๆ เสิร์ฟมาพร้อมกับโรตี homemade มาลองชิมเลยค่ะ หอมเครื่องเทศมากค่ะ แป้งของโรตีนะมันเป็น homemade นะคะ มันก็จะมีความพิเศษนะคะ มันต่างจากแบบที่เราเคยทานทั่วไปนะคะ เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่เป็น signature มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูเครื่องดื่มค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่เขาโดดเด่นมาก เขามีหลากหลายเมนูให้เลือก วันนี้เอเลือกมาเป็น Magic Brew Yuzu Sparkling ค่ะ นั่นก็คือเป็นอัญชันค่ะผู้ชม เป็นอัญชันที่ต้มเองเลยนะคะ สีสันสวยงามมากๆ โหคุณผู้ชมคะ สดชื่นค่ะ มีความเปรี้ยว มีความซ่านะคะ เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มากเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบทานอาหารอร่อยๆ ภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่นแบบนี้ต้องห้ามพลาดที่นี่ RISU Cafe and Grill และที่สำคัญการเดินทางหาไม่ยากค่ะ เพราะว่าร้านนะคะ ตั้งอยู่ใต้สะพานเจษฎาบดินทร์อยู่ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีฝั่งท่าน้ำนนท์มีที่จอดรถมากมายเลยล่ะค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตกันอีก เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ